สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Alba Mini Tuna Collection สีใหม่เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูลมินิจาก Alba เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ทำมาได้ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ คือผมว่าหลังๆมา Alba เขาแบบจับทางตลาดเก่งมากๆนะครับ อย่างเช่นการออกตระกูลแบบมินิทั้งหลายเนี่ยทั้ง Mini Tuna Mini Monster หรือแม้แต่ตัวแบบที่เป็นซูโม่คือทำออกมาตอบโจทย์คนที่แบบอยากได้นาฬิกาหน้าตาสไตล์ดำน้ำแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องการสเปคจริงจังอะไรมากอ่ะคือตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ดีสุดๆเลยนะครับโดยที่เรือนี้เนี่ยก็เป็นตระกูลมินิทูน่าสีใหม่นะครับที่จริงๆออกมาด้วยกันสีสีนะมีสีน้ำเงินสีดำนะครับสีฟ้าแล้วก็มีสีเหลืองตัวนี้ซึ่งผมมองว่าสีเหลืองนี่คือเด่นสุดเลยนะครับเด่นมากเลยก็เลยคิดว่าเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับผมว่าดูเตะตาดีแล้วก็น่าจะเป็นเฉดที่หลายๆคนอยากได้กันด้วยนะครับโดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่าก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวทูน่าของ Seiko นะซึ่งคำว่าทูน่าเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงแบบพวกปลาทูน่าอะไรแบบนั้นนะครับมันจะมาจากพวกกระป๋องทูน่านะโดยที่ถ้าเกิดเรามองจากกระป๋องทูน่าจากด้านบนน่ะมันก็จะเหมือนเป็นแบบฝาวงกลมใช่ไหมครับแล้วก็ตรงขอบๆเนี่ยก็อาจจะมีลอนมีรอยหยักมีอะไรก็ว่ากันไปนิดนึงนะเขาก็เลยเรียกนาฬิการุ่นนี้ว่าเป็นทูน่านั่นเองนะครับหรือว่าจริงๆต้องเรียกว่าเป็น tuna can นะก็คือกระป๋องปลาทูน่านะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาตระกูลทูน่าของ Seiko อ่ะจะเป็นตัวที่ดำน้ำจริงจังมากนะครับขนาดดั้งเดิมของเขาเนี่ยคือใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยเรียกว่าลงได้แบบหลากหลายร้อยเมตรอ่ะแต่ว่าหลายคนน่ะก็จะรู้สึกว่าแบบมันก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับคือคนชอบนาฬิกาทูน่าเยอะนะครับเพราะว่าหน้าตามัน unique มากมันดูมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูเป็นนาฬิกาดำน้ำที่มันมีสไตล์ของตัวเองแต่อาจจะใส่ยากหน่อยในไซส์ดั้งเดิมนะครับดังนั้นพอ Alba เนี่ยมีการนำเอาทูน่ามาทำเป็นแบบมินิเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มินิขนาดนั้นนะมันก็ยังเป็นไซส์ที่แบบมันดู Sport อยู่แต่ว่าเรื่อง fitting เรื่องการสวมใส่อ่ะมันดีขึ้นมากๆเลยก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่าค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็น่าใส่ใช้งานมากๆนะโดยที่หน้าปัดสีเหลืองด้านในอ่ะก็เป็นเฉดที่แบบเป็นเหลืองด้านๆนะครับไม่ได้มีความ sunburst นะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความอิ่มของสีเหลืองแบบชัดเจนในทุกๆมุมนะหมุนมุมไหนอ่ะก็จะเห็นว่าสีมันเด่นดีนะครับแล้วก็พวก marker ต่างๆก็ค่อนข้างจะดูใหญ่โตนะแต่ว่า marker ด้านในเนี่ยคือมันมี lume ก็จริงแต่ว่า lume อาจจะยังไม่ได้เป็น lume เน้นดำน้ำจริงจังมากนะครับมันเป็น lume ที่แบบเหมือนว่าโอเคเรืองแสงขึ้นมาในแว็บแรกอ่ะได้ประมาณหนึ่งเวลาเข้าที่มืดนะครับแต่ว่าระยะยาวอ่ะมันอาจจะไม่ได้ค้างเติ่งนานเท่ากับพวก lume ของตระกูล Diver Professional ที่แบบใช้ดำน้ำจริงจังลึกมากๆอยู่แล้วอันนี้ก็ค่อนข้างจะ make sense แหละนะครับเพราะว่าในการใช้งานเรือนี้เนี่ยน่าจะใช้งานเรื่องของแฟชั่นเรื่องของการใส่สวยๆมากกว่าที่จะไปดำน้ำอะไรหรือว่าใช้งานจริงจังใต้ทะเลนะครับให้มาเท่านี้ก็โอเคเข้าใจได้ส่วนสเปคการกันน้ำเรือนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับส่วนตัวเครื่องของเรือนี้เนี่ยเป็น Caliber วาย หกเจ็ดหก นะครับสำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็น screw down crown นะแล้วก็ ไม่ได้สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ดึงมาทีนึงเนี่ยก็หมุนขึ้นหมุนลงในการตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้นะ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ใช้งานประมาณนี้ง่ายๆเลย ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น hardlex crystal นะครับ แล้วก็มีความเรียบๆนะ ไม่ได้แบบโดมนูนอะไร ซึ่งผมว่าโอเคนะ ก็ดูแบบเข้ากับตัวขอบ bezel ขอบหน้าปัดดีนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยสามารถหมุนได้ สอง ทิศทางนะครับ ไม่ได้มีการล็อกเป็นคลิกอะไรนะ อันนี้หมุนฟรีเลย ซึ่งก็สนุกดีนะครับ คือบางคนอาจจะเอาไว้จับเวลาเป็น casual นะครับ ไม่ได้ไปจับแบบลงน้ำจริงจัง หรือว่าจับที่แบบมันต้องอาศัยความเป๊ะมากก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะจับเป็นแบบวินาทีก็ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย พอมันเป็นการหมุนฟรีอ่ะ เราสามารถหมุนมาให้มันตรงกับเข็มวิได้นะครับ แล้วก็เริ่มจับเวลาปุ๊บแบบเนี้ยก็เริ่มได้เลยว่ามันวิ่งมากี่วิแล้วก็ใช้งานอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเคสก็มาในสไตล์ทูน่านะ ก็คือแบบมันจะมีการสร้างเกราะชั้นนอกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นเคสที่เอาไว้ปกป้องตัวขอบ bezel ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเดิมทีเคสพวกนี้มันมีไว้เพื่อกันการกระแทกของการแบบทำภารกิจใต้น้ำนะครับ คือเวลานาฬิกามันลงใต้น้ำแล้วแบบมันเผลอไปกระแทกกับพวกถังออกซิเจน ไปกระแทกกับอุปกรณ์ต่างๆนานา ขอบ bezel มันอาจจะเคลื่อนแล้วก็ทำให้การจับเวลาใต้น้ำเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้ เขาก็เลยต้องทำแบบพวกการ์ดตรงนี้นะครับ เอาไว้ปกป้องตัวขอบ bezel ด้านในเพื่อให้แบบมันไม่ได้โดนการชนการกระแทกโดยง่ายนะครับ ซึ่งเขาก็มีการหยิบยกมาใส่ในตัวมินิทูน่าด้วย มันก็เลยได้กลิ่นอายความสมบุกสมบันความแบบ feeling แบบนาฬิกาดำน้ำลึกอะ่ะ แต่ก็โอเคใส่ใช้งานง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เติมมาเยอะมากเกินไปนะ ผมว่ากำลังพอดีเลย ซึ่งการที่มันมีขอบแบบนี้มันก็เลยทำให้ขนาดของตัวเรือนเนี่ยมันดูเหมือนจะใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูตามสเปคบน Website เขานะ เขาบอกว่าตัวเรือนเนี่ยมันขนาด สี่สิบสาม มิล วัดออกมาเนี่ยก็ประมาณเนี่ย สี่สิบสอง กว่าๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความรู้สึกตอนจับอ่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยด้วยการที่แบบมันเสริมบ่าตรงนี้มานี่แหละนะครับ เสริมตัวเคสขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราดูแค่ขอบ bezel ด้านในนะ ดูจากไซส์ที่แบบปกติมันจะสุดเท่านี้อ่ะ ตัวขอบด้านในเนี่ยมันแค่ สามสิบแปด มิลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเวลาเรามองอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่าเออพื้นที่หน้าปัดสีเหลืองๆขอบ bezel ด้านใน มันยังเป็นนาฬิกาประมาณ สามแปด สามเก้า อยู่นะครับ ดูไม่ได้ใหญ่อะดูเล็กประมาณนึงเลย แต่ก็ได้ตัวเคสตัวความสมบุกสมบันตัวผิวด้านนอกที่แบบทำให้นาฬิกาดู Sport ดูแน่นหนามากขึ้นนะครับ ดังนั้นเรื่องการสวมใส่ต้องบอกเลยว่าใส่ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามาทรงเนี้ยยังไงก็หลอกตาเราอะนะครับ ดูใหญ่แต่ว่า fitting เนี่ยเหมือนเรือนเล็กเลย ความหนาอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ส่วน lug to lug อันเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่ามันเหมือนกับนาฬิกาเล็กๆแค่ไหนนะครับเนี่ยออกมา สี่สิบหกจุดสอง มิล เป็นนาฬิกาที่ lug to lug สั้นมากๆนะครับ ดังนั้นการใส่ใช้งานก็แน่นอนนะครับ ข้อมือเล็กได้สบายอยู่ละ มองจากด้านข้างก็จะยิ่งเห็นเลยนะครับว่าตัวขา lug เนี่ยเอียงลงมาดูแบบเป็น slope ที่เด่นชัดมากนะครับ ใส่ง่ายมากๆเลย ส่วนฝาหลังก็เป็นโลโก้ Alba แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะ เป็นแบบมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เปิดโชว์เครื่องอะไร น้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายแบบเหล็กพับนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น stainless steel นะ ดังนั้นก็ใส่ใช้งานได้โอเคนะครับ ก็มีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ end link เนี่ยยังเป็น end link แบบเหล็กพับอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวสายก็หน้าตาดีนะ คือดูแบบเป็นการขัดด้านมาแล้วก็เข้ากับตัวนาฬิกาได้ดี ส่วนบานพับก็จะมาแบบบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ Micro Adjust เนี่ยมีมาให้ สาม รู ซึ่งผมว่าโอเคกำลังใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ โดยที่ตัวสายเนี่ยผมตัดสายออกไปทุกข้อเลยนะครับ ก็คนที่ข้อมือเล็กกว่าผมอะเล็กกว่า ห้าจุดห้า นิ้วก็อาจจะใส่ไม่ได้แล้วนะ อาจจะต้องเป็นข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปนะอ่า Alba Mini Tuna นะครับ อยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ย ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่า fitting ดีมากนะครับ เป็นไซส์ใหญ่แต่ว่าใหญ่ด้านข้างนะ ไม่ได้ใหญ่ด้านบน ซึ่งทำให้การสวมใส่มันสบายนะครับ มันไม่ได้มีส่วนกลางส่วนยื่นเลย คือผมแบบเอานิ้วสอดเข้าไปไม่ได้เลย ดังนั้นคนข้อมือเท่าผมอันนี้โอเคมากนะครับ ส่วนคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันมีพื้นที่ด้านข้างเยอะอะดังนั้นคนข้อมือใหญ่ก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นนาฬิกา Sport ที่กำลังเข้าข้อได้ดี แต่ว่าการสวมใส่มันสบายเหมือนนาฬิกาเรือนเล็กนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็น Alba ที่แบบทำ case size ทรงมาดีมากๆเลยนะ อันนี้ผมค่อนข้างจะชื่นชมเลย ใส่ง่ายกว่าที่ตาเห็น ใส่ง่ายกว่าที่คิดเยอะมากๆนะครับ ส่วนเรื่องสีสันเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าเกิดแบบอยากได้ความเด่นๆหน่อย ความแบบป๊อปออกมา แต่ก็ยังมีความแบบ คือไม่ได้แบบเด่นกระแทกตามากอะสีเหลืองผมว่าเป็นอะไรที่กำลังพอดีเลยนะ ดูสว่างตาดี แล้วก็ยังพอใส่ใช้งานไปเที่ยวไปออฟฟิศไปเรียนอะไรแบบได้อยู่นะครับ ไม่ได้ดูเด่นมากเกินไป เนี่ยมองไกลๆโหสวยมากนะครับ เป็นเฉดที่ผมว่าหลายๆคนชอบอยู่แล้วล่ะ สีเหลืองแบบนี้มันไม่ค่อยได้มีกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีนาฬิกาสีเหลืองก็ลองมาดูเรือนนี้ได้นะ ผมว่าน่าสนใจดีมากเลยนะครับสำหรับราคาของซีรีส์นี้นะครับจะอยู่ที่เรือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ มีให้เลือกสีสีอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็สามารถเลือกซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Alba ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Pop Up Store ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะ หรือจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Alba Official Store ใน Lazada หรือว่าจะเป็น Line Shopping ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อได้เลยนะครับ หาซื้อได้ไม่ยากมากนะ แล้วก็เชื่อว่าพวกสีสีอย่างเงี้ย สีเหลืองสีฟ้านี่น่าจะหมดแบบอย่างไวเลยนะครับ ยังไงก็รีบไปดูกันได้นะครับ ราคาโอเคเลยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ